เพิ่งตื่นหรือแค่ปลอบใจ หมอไทยชื่อดังชี้ไม่สามารถทำให้โควิดหมดไป ชีวิตต้องเดินต่อ ที่บอกว่าเพิ่งตื่นหรือแค่ปลอบใจ เพราะว่าถ้าเกิดใครดูข่าวนะครับ เขาก็จะนำเสนอว่า เออ ตอนนี้ยอดติดเชื้อในไทยเนี่ย ยืนที่ห้าหลักเป็นวันที่เท่านี้เท่านี้แล้ว คือเหมือนโอมิครอนกำลังจะเริ่มทะยานแล้วสำหรับประเทศไทย แล้วก็ออฟก็เลยไม่ค่อยได้วางใจกับคำพูดนี้เท่าไหร่ เพราะว่าพอระบาดเยอะเนี่ยเขาก็จะออกมาบอกแบบนี้ ครั้งที่แล้วก็เคยพูด ก็คือเราต้องอยู่ร่วมกับมันนะ หลายเดือนก่อนเคยมี แล้วมาตรการหลังจากนั้นก็ไม่ได้อยู่ร่วมกับมัน ก็คือพยายามไปเล่นความ perfect กับมันแทน แล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็คือหมอท่านนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอำนาจชี้เป็นชี้ตายอะไรในเรื่องของนโยบายโควิดของกระทรวงแล้วนะครับ ฉะนั้นเขาก็สามารถพูดได้เต็มที่ไง ก็คือวันนี้เขาก็มาบอกว่าเราไม่สามารถทำให้โควิดหมดไปได้นะ แต่ชีวิตต้องเดินต่อ ถ้าดูในนี้นะ โอ้โห เหมือนกับว่าเพิ่งตื่นเหรออะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาควรจะรู้มาตั้งนานแล้ว เพื่อนๆคิดว่าเขามาพูดด้วยเหตุผลไหนกันแน่ครับ ก็ในขณะเดียวกันกับที่เขาพูดบอกว่าเออเราไม่สามารถทำให้โควิดหมดไปได้นะ แต่ชีวิตต้องเดินหน้า ทางข้าวต้มก็ยังออกโพสต์เตือนประชาชนรายวันอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างตัวอย่างนะ เอ่อ ควบคุมโอมิครอนให้ได้ผลสูงสุดต้องใช้มาตรการระดมฉีดวัคซีนเข็มสาม เฝ้าระวังติดตามสถานที่เสี่ยงการระบาดใหญ่วงกว้าง ร่วมมือตามมาตรการมากมาย Universal Prevention COVID Free Setting ตรวจ เอ ที เค หากมีความเสี่ยง อันนี้อีกอัน มหาสารคามออกประกาศงดกินข้าวร่วมกัน เลี่ยงติดโควิดเริ่ม ห้า กุมภาพันธ์ เอ้ขู่ไม่เลิกเลย ก็คือหมอท่านนี้เคยร่วมกับทีม คือใครไปดูชื่อก็ ก็รู้จักอะนะ แต่ว่าไม่ได้ตามถึงขั้นว่าเคยร่วมเรื่องนโยบายหรือเปล่า แต่คุณๆว่าเคยนะ เออ ก็ไปตลาดคุณเสี่ยงรับเชื้อโควิดจากอะไรบ้าง ธนบัตรและเศษเหรียญ ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ถุงพลาสติก สถานที่แออัดไม่เว้นระยะห่าง ล้างมือให้บ่อย หลังสัมผัสสิ่งของต่างๆ สวมหน้ากากลดโอกาสเสี่ยงติดโควิด ก็ดูแล้วกัน ช่วยไปบอกข้าวต้มด้วยว่าเลิกออกโพสต์พวกนี้สักที เขาอาจจะบอกว่าทำไมล่ะ ก็เข้มงวดไว้ก่อนก็ดีไม่ใช่หรือ แต่มันมีผลกระทบด้านจิตใจด้วยนะครับ ว่าประชาชนเนี่ยไง ออกมาพูดอย่างนี้กันรายวันเขาก็เหมือนอัดเข้าไปในสมองเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ยังกลัวไม่เลิก เพื่อนๆก็ดูชื่อเอาละกัน คนนี้ก็ชื่อคุ้นๆกันอยู่ใช่ไหม เอ่อ จำได้ว่าเคยอยู่ในทีมหรือเปล่า เราก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจ เพราะว่าถึงเขาจะพูดแบบนี้ ว่าไม่สามารถทำให้หมดไปได้ชีวิตต้องเดินหน้า แต่ว่าทางข้าวต้มก็ยังออกโพสต์ขู่อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวลิงก์ข่าวนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ เอาให้ดูกราฟนิดนึงนะครับ ที่ออฟประเมินเนี่ยคือเวลาเขาแถลงนะ ข้าวต้มเขาแถลงเนี่ย ดูในสไลด์ของเขาอะจะมีแต่ตัวเลขยุบยับ ฉะนั้นเดาได้เลยเป็นพวกบ้าตัวเลข ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยก็คือมันกระดกขึ้นมาทางขวาสุดเนี่ย ข้างบนคือติดเชื้อข้างล่างคือเสียชีวิต ไอ้ทางขวาสุดเนี่ยมันกระดกขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าโอมิครอนใช่ไหม แต่เขาพยายามกดมันไว้อยู่ ถ้าตราบใดไอ้ตรงนี้มันยังไม่แบนลงไปกระทั่งติดดินเนี่ย เขาจะไม่มีทางสบายใจ แล้วก็ท่านโควิดกระจอกก็เคยพูดว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นโควิด free country จะให้ไม่มีผู้เสียชีวิตจากโควิดเลย ฉะนั้นแล้วมันเหมือนขัดกันยังไงไม่รู้กับว่าเออเดี๋ยวชีวิตต้องเดินหน้าอะไรเงี้ยเหมือนเขาออกมาเถียงกันหรือเปล่า ครับก็คือแพทย์ท่านนี้ชี้โควิดกลายพันธุ์ตลอดเวลาไม่สามารถทำให้หมดไปได้แต่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันต่อไป นะครับต่างประเทศเขามีพูดกันมาตั้งนานแล้ว จริงๆนะถ้าเราอยากให้คนไทยหายกลัวโควิดเนี่ย เราควรเปลี่ยนนะจากที่เขาต้มจะชอบโพสต์ข่มขู่ตลอดเวลาเนี่ยนะว่าให้รอบคอบอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะควรจะเปลี่ยนเป็นว่าคำพูดของคนเนี้ยโควิดมันต้องอยู่กับเราเราต้องเดินหน้าชีวิตต้องสู้อะไรก็ว่ากันไปต้องออกโพสต์ตรงนี้ตลอดเวลา เพื่อให้ประชาชนหายกลัวให้ได้คือต้องสลับกันกับที่ทำอยู่ตอนนี้ ก็คือเขาก็โพสต์ใน Facebook ของตัวเองชื่อนี้นะครับว่าเอ่อโควิด สิบเก้า ชีวิตจะต้องเดินต่อไป เอาก็มีพูดในวิดีโอวันก่อนว่าประเทศไหนที่เลิกนโยบายโควิดในประเทศ ทำให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตตามปกติคือการเดินทางเข้าอ่ะจากไทยไปประเทศนั้นก็เรื่องนึงแต่เรื่องภายในประเทศว่าอย่างเช่นต้องใส่หน้ากากจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตต้องตรวจ เอ ที เค ต้องเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆอันนั้นน่ะคือมาตรการในประเทศซึ่งหลายประเทศเขากำลังจะเลิกแล้ว แต่ว่าประเทศของเราเป็นประเทศที่ความรู้สึกช้าตลอด ก็คือจะต้องรอบคอบมหาหนักเอาไว้รอให้คนอื่นเขาเป็นหนูทดลองกันไป แล้วแค่นั้นยังไม่พอต่อให้คนอื่นเขาออกมาประกาศว่าจะเลิกนู่นเลิกนี่แล้วแต่เราก็จะยังเล่นเรื่องนี้ของเราต่อไปเหมือนเหมือนตอนที่มันระบาดแรกๆอ่ะจำได้ไหมเราก็เป็นประเทศหลังๆนะที่ปิดนะแรกๆเรายังไม่ยอมนะความรู้สึกยังช้านะรอให้มันระบาดเข้ามาเยอะก่อนแล้วก็ให้คนด่าเยอะๆถึงจะยอมปิดที่ตอนนั้นล็อคดาวน์กันไปห้ามออกจากบ้านกันไปเดือนสองเดือนเลยนั่นน่ะ เราอะปิดช้า แล้วพอมาตรงนี้คือเขาจะเปิดแล้วแต่เราก็ช้าอีกเหมือนกันก็คือเราก็จะเปิดช้าด้วย ก็คือแพทย์ท่านนี้บอกว่าโควิด สิบเก้า ชีวิตจะต้องเดินต่อไประบุว่าเรายอมรับแล้วจริงนะเราไม่ควรจะเห็นโพสต์ในทำนองว่าโควิดน่ากลัวยังไงมาจากท่านนี้แล้วยกเว้นจะมีสายพันธุ์ใหม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเรายอมรับแล้วว่าไม่สามารถที่ทำให้โรคโควิด สิบเก้า หมดไปได้ทำอย่างไรเราจึงจะอยู่ด้วยกันได้ คือถ้าโพสต์อย่างนี้ในในช่วงที่ยังมีบทบาทในการกำหนดนโยบายเนี่ยนะเราก็จะคิดว่าเออเดี๋ยวต่อไปคงจะดีขึ้นแล้วแต่เหมือนลางๆว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในเกี่ยวกับนโยบายแล้วยังไงไม่รู้ก็เลยเป็นแค่การโพสต์เพื่อบอกอีกฝั่งหนึ่งเฉยๆว่าเอ้ยเลิกบ้าสักทีอย่างนี้หรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้คือสายพันธุ์โอมิครอนที่ระบาดได้อย่างรวดเร็วในเกือบทุกประเทศจำนวนผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นอย่างมากขณะเดียวกันอัตราการเสียชีวิตหรือความรุนแรงของโรคไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม ประโยคนี้กรมควบคุมโควิดเขาก็พูดอยู่เป็นประจำแต่เขาก็กำกับตอนท้ายว่าแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขยังเยอะอยู่เราต้องป้องกันกันขั้นสูงสุดฉะนั้นคือบ้าตัวเลขไงให้ดูกราฟไปแล้วตราบใดที่ไอ้ตรงนี้ ตามรูปก็คือยังไม่กดไปจนแบนจะยังไม่สบายใจ กลัวเสียหน้าโอ้จะเปิดในตอนที่มันพุ่งเหรออะไรอย่างนี้ สงสัยกลัวคนเขาบอกแบบนี้ไงฉะนั้นจะต้องให้มัน perfect ก่อนถึงจะค่อยผ่อนคลายอะไรก็ตาม ออฟยังรู้สึกนะครับ ประเทศเราเนี่ยเหมือนจะเปิดเป็นประเทศแรกๆในเอเชียใช่ไหมที่มีตั้งแต่ sandbox ตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นมาใช่ไหม เหมือนจะเปิดเป็นเป็นประเทศแรกๆนะแต่มันไม่ใช่การเปิดที่แท้จริง แล้วเราจะเปิดเสรีจริงๆเป็นประเทศท้ายๆ เพราะว่าแม้กระทั่งตอนนี้คือออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ยที่เขาเคยจิตตกมากกว่าเรามาก่อนตอนที่เราเปิด sandbox เขาก็ยังไม่มีแม้แต่แง้มตอนที่เราเปิด Test and Go เขาก็ยังไม่มีแม้แต่แผลมแต่ตอนนี้เขาบอกว่าจะเปิดให้กับคนที่ฉีดวัคซีนสองเข็มเดินทางเข้าได้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เอาเป็นว่าออสเตรเลียจิงโจ้เคยจิตตกกว่าเราตอนนี้เขาจะเปิดแล้วแบบที่ไม่ได้มีไอ้ต้องลงทะเบียน Australian Pass หรือว่าต้องจองโรงแรมกักตัวคืนที่หนึ่งคืนที่ห้า หรือตรวจโควิดหลังเข้าอะไรอย่างเงี้ยคือจากที่ดูข่าวไม่ได้พูดเรื่องนั้นเลยก็คือประมาณว่าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้ แต่ถ้าบอกว่าให้ตรวจก่อนเข้าเนี่ยอันนี้ไม่ว่าอะไร ก็อาจจะยังรอบคอบอยู่แต่ตรวจหลังเข้าเนี่ยไม่ควร เพราะว่ามันคือความเสี่ยง ถ้าตรวจหลังเข้าแล้วเจอเชื้อขึ้นมา มันคือกระดิกไปไหนไม่ได้เลยจะต้องจะ ขอหนีกลับประเทศก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่ได้ต้องโดนล็อกตัวฉะนั้นมาตรการตรวจหลังเข้าไม่ควรมี ต่อนะครับแม้จะมีการระบาดอย่างมากในประเทศทางตะวันตกระบบสาธารณสุขก็ยังรองรับได้อัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า รายในผู้ป่วย หนึ่งพัน ราย ประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณสองรายในผู้ป่วย หนึ่งพัน รายอ้าวก็ดีกว่าเขาซะอีก แต่ถ้านับจำนวนผู้ติดเชื้อจริงๆการติดเชื้อจากการตรวจ เอ ที เค หรือไม่ได้ตรวจเพราะมีอาการน้อยมากอัตราการเสียชีวิตโดยเฉลี่ยต่อจำนวนผู้ติดเชื้อจะลดน้อยลงไปอีก ขอย้อนกลับมาประโยคข้างบนนิดนึงที่เขาบอกว่าอ่าในประเทศทางตะวันตกนะครับพวกยุโรปอเมริกาต่อให้ระบาดมาก ระบบสาธารณสุขยังรองรับได้ซึ่งคำพูดนี้แหละระบบสาธารณสุขยังรองรับได้เนี่ยเราเคยอ้างมาก่อนช่วงโควิดก่อนหน้านี้ว่า ถ้าระบาดมากเนี่ยระบบสาธารณสุขของเรารับไม่ไหวเตียงโรงพยาบาลเต็มแต่ตอนนี้มันเหลือล้นแถมยังเปิดเฮลปิทอสเพิ่มมันล้นซะจนสุดท้ายก็คือนำมาหากินอะไรไม่รู้ใช่ไหมก็คือคนต่างประเทศตรวจเป็นบวกจะถูกส่งไปไหน นั่นแหละล้นจนกระทั่งสามารถสร้างรายได้ได้เลย ก็คิดเล่นๆว่าอ๋อตอนแรกเตียงไม่พอไงในโรงพยาบาลก็เลยเร่งเปิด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 เพิ่มแล้วทีนี้มันเหลือคือเปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดแบบว่าอยู่ดีๆคิดจะเปิดก็เปิดใช่ไหมก็ต้องมีคนลงทุนทำนู่นทำนั่นปรับปรุงนู่นนั่นนี่เพราะคุณกฎระเบียบก็เยอะแล้วพอไปไปมาเอ้ามันไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะว่าคนป่วยจริงๆมันที่มีอาการเยอะจริงๆมันแทบไม่มี แล้วทีนี้ทำไงครับชดเชยให้เขาก็ไม่ได้ไม่อยากทำด้วยฉะนั้นก็อ่าครับลูกค้าคนเข้ามาต่างชาติตรวจเป็นบวกไปเลย ก็คือมารองรับนโยบายที่ผิดพลาดของเขา อย่างไรก็ตามชีวิตจะต้องเดินหน้าและจะต้องอยู่ได้ทั้งเศรษฐกิจสังคมและการศึกษา การควบคุมการระบาด จะอยู่ที่วินัยของทุกคนต้องเอออันนี้ชักจะไม่โดนละการควบคุมการระบาดจะอยู่ที่ระเบียบวินัยของทุกคนจะต้องช่วยกันให้มีการระบาดให้น้อยที่สุดมากกว่าที่จะมีการล็อกดาวน์หรือปิดบ้านปิดเมืองเอ๊ะตอนแรกเราก็นึกว่าเขาเห็นค้านกันนะแต่พอจากประโยคนี้ทุกคนจะต้องช่วยกันให้ระบาดน้อยที่สุด มันชักจะสอดคล้องว่าก็ไอ้คำเตือนที่อ๊อฟให้ดูตอนแรกอ่ะ เรายังต้องตั้งการ์ดกันต่อแม้ว่ามันจะไม่ร้ายแรงก็เลยคิดว่าประเทศของเราเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะสามารถพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลาแต่ประเทศไหนที่คนปกครองเขาแบบว่าเอ่อคำไหนคำนั้นใช่ไหมลูกผู้ชายพอหรืออะไรเงี้ยเขาพูดอะไรออกมาเราก็จะโอเคไงว่าเป็นความจริงพูดคำไหนคำนั้นว่ามันไม่ร้ายแรงเราต้องอยู่กับมันเราก็จะโอเคแล้วว่าเขาจะสบายใจขึ้นแต่อันนี้คือมันไม่ร้ายแรงเราต้องอยู่กับมันฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันมีวินัยให้การระบาดน้อยที่สุดไม่ให้ล็อกดาวน์ มาดูกันต่อเด็กนักเรียนจะต้องไปโรงเรียน อ่าโดยมีระเบียบวินัย <laughs> ไอ้นี่แหละต้องกำกับตลอดไอ้ความเสียวเนี่ยอยู่ที่การกำกับทีหลังนี่แหละ เออเพราะว่าพอระบาดมากเด็กก็ไม่ให้ไปโรงเรียนใช่ไหมแต่นี้เด็กจะต้องได้ไปโรงเรียนโดยมีระเบียบวินัยระเบียบวินัยอะไรป้องกันขั้นสูงสุดเอ่อโควิด free setting ตรวจ เอ ที เค อย่างเงี้ยเหรอการติดเชื้อในเด็กอันตรายต่อเด็กน้อยมาก แต่เด็กจะเอาเชื้อมาสู่ผู้สูงอายุในบ้านและเกิดอันตรายได้ครับงานนี้กลายเป็นคนแก่นี่คือทุกคนต้องหมดอิสรภาพเพราะว่าอย่างเงี้ยเหรอ ดังนั้นทุกคนในบ้านจะต้องมีการเสริมสร้างภูมิต้านทานไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือการป้องกันกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวเรื้อรังหกศูนย์แปด เอาว่านะถ้าคนที่เขาควรจะระวังจริงๆเนี่ยคือผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน และพวกที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะเบาหวานความดันหัวใจ โรคทางเดินหายใจพวกนั้นน่ะ ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนกลุ่มนั้นจะต้องระวังมากควรจะหามาตรการอะไรไปป้องกันให้กลุ่มนั้นแต่อื่นๆที่เหลือผู้สูงอายุที่ฉีดวัคซีนไม่เห็นต้องไปกลัวแทนเขายกเว้นแต่เราจ้องจะมีผลประโยชน์อะไรจากการที่คนกลัว เพราะว่าที่ออฟมาเที่ยวเนี่ย host ที่บ้านที่เราไปเช่าเขาอยู่เนี่ย host บางคนเนี่ยอายุแปดสิบกว่า แล้วตอนมารับเราเขาก็ไม่ใส่แมสแล้วเราก็ยังลังเลว่าเอ๊ะเราจะใส่ดีไหมเดี๋ยวเขาจะเสี่ยงแต่เขาไม่มีท่าทางกลัวใดๆทั้งสิ้นและเขาก็ฉีดวัคซีนแล้วเห็นไหมแปดสิบกว่าแถมยังประเทศหนาวไม่เห็นเขาจะกลัวอะไรแล้วคุณจะมากังวลแทนเขาทำไม ยกเว้นแต่ว่าคนที่ไม่ได้ฉีดแล้วก็มีโรคประจำตัวที่ไม่ได้ฉีดอันเนี้ยจะต้องระวัง ภาวะทางเศรษฐกิจจะต้องคำนึงถึงการเปิดประเทศก็มีความจำเป็นแม้กระทั่ง Test and Go ก็น่าจะเป็นที่ยอมรับเพราะการตรวจเชื้อเมื่อต้นทางและการตรวจเชื้อวันที่เดินทางมาถึงและขณะนี้มีการตรวจในวันที่ห้าหลังเข้าไทยความจริงไม่มีความจำเป็นต้องกลับ อ่ะนี่ความจริงไม่มีความจำเป็นต้องกลับไปนอนโรงแรมในวันที่ห้าถ้าทุกคนสามารถตรวจเชื้อที่ใดที่หนึ่ง ก็จะเป็นการเปิดประเทศที่กว้างขึ้นเอออันนี้ค่อยฟังขึ้นหน่อย แต่ว่ายังไงครับเดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็นเรื่องนี้ไหม เราต้องยอมรับว่าการเดินทางเข้ามามีโอกาสจะหลุดรอดของเชื้อมีความเป็นไปได้แต่ขณะนี้ประเทศของเราก็มีการระบาดของโอมิครอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในประเทศมีน้ำเต็มแบบทะเลมหาสมุทรผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาและมีมาตรการ Test and Go ก็น่าจะเพียงพอเปรียบเสมือนถึงแม้จะหลุดรอดการเติมน้ำสักถังสองถังลงในทะเล ก็ไม่ได้มีความหมายเพิ่มขึ้นเว้นเสียแต่เฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่ โดยเฉพาะจากประเทศที่มีสายพันธุ์ใหม่ที่อาจเกิดขึ้นต้องมีความจำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษ ความพอดีสมดุลของสังคมที่ทุกคนอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขเศรษฐกิจสังคมการศึกษาทุกอย่างจะต้องเดินหน้าเราควรหันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันและเคร่งครัดในการป้องกันโรคต้องกำกับตลอดและเคร่งครัดในการป้องกันโรคครับก็เลยจะบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจกับคำพูดนี้ โอเคเขายอมรับว่าการตรวจอีกครั้งหนึ่งของ Test and Go ในวันที่ห้าเนี่ยมันไม่จำเป็น ถ้าเราสามารถมีระบบที่อ่าสมมุติเราจะให้ไปตรวจนะไม่จำเป็นต้องให้ค้างโรงแรมก็ไปตรวจที่แลบที่โรงพยาบาลไหนแล้วก็ส่งผลก็ได้ถ้าเรามีสามารถมีระบบนั้น แล้วก็คำพูดนี้จะขลังมากขึ้นถ้าออกมาในช่วงที่มันไม่ระบาดแต่ตอนนี้มันกำลังจะเริ่มทะยานคิดว่าเขาก็เลยพูดออกมาเพื่อให้คนในประเทศเขาหายตื่นตระหนกกันเท่านั้นเองนะครับคิดแบบนี้แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ